สวัสดีค่ะ ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลห้วยทราย นำเสนอเกี่ยวกับศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนาอย่างหนึ่ง กลองสะบัดชัยรักถิ่นเกิดบ้านหนองปาวมันค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เยาวชนรักถิ่นเกิด หมู่บ้านหนองปลามัน วัดสว่างเพชร จังหวัดเชียงใหม่ ครูน้อง ธนวัฒน์ ราชวัง นำประสบการณ์ความรู้ที่มีมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน และผู้ที่สนใจเพื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพ โดยมีปัจจัยสำคัญหลัก 5 ข้อ ดังนี้ 1. ใช้วัดเป็นพื้นที่ตั้งศูนย์การเรียนรู้ โดยมีแนวคิดที่ว่า วัดคือศูนย์กลางของชุมชน ถ้าตั้งศูนย์กลางเรียนรู้ที่บ้าน เมื่อวันหนึ่ง เมื่อเจ้าของบ้านผู้ให้ความรู้ไม่อยู่ทำแหล่งเรียนรู้แล้ว แหล่งเรียนรู้อาจปิดตัวลง และความรู้นี้อาจหายไป แต่ถ้าเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่คนในชุมชนเป็นเจ้าของร่วมกัน ทุกคนจะช่วยดูแลรักษาและสืบสานต่อไป 2. ไม่ยึดติดกับขนบเดิมๆ แต่พัฒนาต่อยอด ผสมผสานศิลปะการแสดงกลองสะบัดชัย และวัฒนธรรมล้านนาเข้ากับศิลปะการแสดงอื่นๆ เช่น ท่วงท่าการต่อสู้ของมวยล้านนา และการร่ายรำมวยจีน กับศิลปะตีกลองสะบัดชัย เพื่อสร้างสรรค์รูปแบบการแสดงใหม่ๆ ให้ทันยุคสมัย ตอบรับกับความต้องการของผู้ชม 3. ถ่ายทอดความรู้แบบพี่สอนน้อง โดยให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง และส่งต่อความรู้กันตามลำดับ ผลที่ได้คือ ผู้เรียนวัยเด็กเข้าใจภาษาของรุ่นเดียวกัน และรุ่นใกล้เคียงได้ง่าย และรุ่นพี่ผู้สอนได้ฝึกการเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดความรู้ เป็นการปลูกฝังความพร้อม เพื่อจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่ต่อไปในอนาคต 4. ให้อิสระทางความคิดที่จะสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ตามความชอบและความถนัดของตน โดยมีครูน้องดูแลและแนะนำอย่างใกล้ชิด และเปิดโอกาสให้ทุกคนนำเสนอความคิดใหม่ๆ เพื่อพัฒนาการแสดงต่อไป 5. ให้โอกาสเยาวชนชาติพันธุ์ เด็กชาวไทยใหญ่ที่ไร้สัญชาติ เข้ามาเรียนตีกลองเป็นกิจกรรมยามว่างนอกเวลาเรียน และสามารถต่อยอดไปสู่อาชีพในอนาคต ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน และกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป
ในการที่เราทำศูนย์เรียนรู้สักอย่าง ผมว่าในเส้นทางที่เราทำ มันจะเจออุปสรรคเสมอ ปัญหามันจะเกิดเสมอ ขอให้คิดอย่างเดียวว่าถ้าเรายังอยู่ ความหวังที่เราทำ มันต้องไปให้ได้ เรามีหัวใจที่จะให้ใครก็ได้ คนรับมันจะมาเอง เดี๋ยวมันก็มาเอง